สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาเจออีกอาการนะครับ ที่เจอกันบ่อยนะ อ่า รุ่นแบบนี้นะครับ มีสถานะชาร์จนะครับ ไฟวิ่งปกตินะ ไฟวิ่งแต่ปกติ แต่ว่า อ่า เห็นไหมฮะเส้นสีขาวเส้นแรกนะ โหลดไม่ขึ้นนะ กระแสไม่วิ่งนะครับ กระแสไม่วิ่ง ต้องเช็ควงจรนะครับ ตัวนี้ระดับแรกเลยคือเช็ควงจรก่อนว่าขาเข้าขาออกอ่ามีไฟมีแรงดันเข้าไหมออกไหมแล้วก็เดี๋ยวดูที่แบตนะครับ ถ้าเป็นที่แบตเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ เดี๋ยวตัววงจรเดี๋ยวผมแก้ให้ไม่ยากไม่ยากอาการนี้นะครับ ต่อครับอ่าอัปเดตอัปเดตอาการนะครับ ตอนนี้แก้ไขวงจรให้แล้วนะครับ ชาร์จเข้าปกตินะ ชาร์จเข้าไปแล้วนะครับอ่าตอนนี้ผมเอาแบตมา test นะเพราะแบตของเดิมมันเสียนะครับ แบตของเดิมมันเสียนะ มันไม่ชาร์จมันไม่ยอมมันไม่ยอมชาร์จให้ แล้วก็ไม่เก็บไฟแล้วนะครับ อ่า น่าจะเสียไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมแจ้งลูกค้าเปลี่ยนแบตนะ อ่า ตัวนี้เป็นแบต test นะครับ ผมเอามา test เฉยๆนะครับอ่า test ทดสอบว่าชาร์จเข้านะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟส่องสว่าง อ่า สว่างเลยนะครับ อ่า ถ้าแบตดีไฟก็สว่างครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหลอดเนาะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ปิดงานนะครับเคสนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้านะครับ ผมขอบคุณครับ